รัสเซียและทาจิกิสถานครับ
เลยครับแม่วันนี้แกมา
หาครับแต่ต้องไม่ตกนะครับอ่า
แข้งขวาครับอุ้ยหลุดนี่ฮะใครบอกแกเลยครับ มาแล้วครับกลับมาคอปตุนเตะซ้ายครับต่อยครับแล้วเตะครับเจอแข้งขวาของ กับปั้นซ้ายอีกที
ขวาไปอีกทีหนึ่งครับเตะซ้าย
เรียกว่าเปิดตั้งแต่ต้นเกมเลยครับคู่นี้ ไม่ต้องดูจังหวะอะไรมากมายครับซ้ายกับตอนเข้ามุมครับ เอาหลุด หวดขวาอีกทีหนึ่งครับศอกของเขา
ขยับเดินเข้าหาบ้างแล้วนะครับโอ้
เอาละครับเอาละครับแข้งกับหมัดครับคอปตุน กับปั้นขวาครับแล้วก็ฮุกซ้ายครับนั่นแหละครับได้ผลครับ
อ้าว กวักมือเรียกครับกวักมือเรียกคอปตุนขึ้นมาครับไม่ต้องเรียกเขาครับไม่ต้องเรียกครับ ไม่ลุกก็ดีแล้วครับแล้วก็ยังไงครับโอ้โหกรรมการเป็นชัยชนะแบบเทคนิคน็อกเอาท์นะครับ แลม